โลกนี้มันช่างแสนโหดร้าย ไม่มีใครปราณีใคร และไม่มีใครที่จะ ช่วยเหลือเรา นั้นมีเพียงแค่เราที่จะช่วยเหลือตนเอง อะไรส้มๆวะน่ะ โอ้เพื่อนบ้านแน่นอน โอเคไปถามเขาดีกว่า เฮ้เพื่อนเอ้ย มันใช่เพื่อนหรือเปล่าวะนะ เฮ้ ฉันรู้ว่านายหิวนะแต่ว่าฉันไม่สามารถให้นายกินได้เพราะฉันก็อยากมีชีวิตรอดกลับไปหาลูกหาเมียนะ โอเคมีหลายตัวด้วย ไม่ต้องมาแย่งฉันก็ได้ฉันมีแค่คนเดียว โอ้โหเหี้ยแม่งตวัด เฮ้เพื่อนใจเย็นก่อน ดูหน้านายสิ แต่ไม่น่าสงสาร ตวัดอุ้ยเวน พูดแค่นี้ไม่พอใจเลย มึงออกมามึงออกมา กูโมโห มึงออกมา ออกมา เอ้ย ในเมื่อพูดดีไม่ได้ต้องใช้กำลัง เจ้า เฮ้ยเจ๊ วะ หน้าตาหล่อๆของนาย แค่นี้ก็ไปทรมานแล้วเพื่อนกูขอสับมึงได้ไหม กูขอกระดูกมึงแล้วกัน อ่ะ ของดีๆก็มีเยอะแยะ ทำไมกูต้องมา เอาซอมบี้ถ้าเป็นอาหารได้กูกินแล้วเนี่ย